กว่าจะมาเป็นแผ่นอย่างนี้ครับ หวานมันหอมด้วยถั่วงา ก็ผ่านการเคี่ยวข้นนะครับน้ำตาลอ้อยสด นะครับกับถั่ว อะไรนะเมื่อกี้
ถั่วกระจกค่ะ
ถั่วกระจก นะครับขั้นตอนนี้ก็มาละเลงในกระบะ ซึ่งมีการเตรียมงาขาวไว้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งวนรีดให้บางนะครับให้พอดีพองาม นานไหมครับกว่ามันจะแข็งตัว
แป๊บเดียวเองนะต้องรีบทำอะไรไม่ได้เลยเวลาทำถั่วต้อง
แป๊บเดียวเอง
ทำมันอย่างเดียวเลย
จะหันไปเล่นไลน์เล่น Facebook ก็ไม่ได้
ไม่ได้คุยกับลูกค้าขายก็ไม่ได้
ครับเดี๋ยวมันจะแห้งซะก่อนมันก็หนา นั้นต้องใช้เวลาตรงนี้นะครับรีบเร่งรีด นะครับขยายแผ่ออกไปจากน้ำตาลที่มันข้นเหลวเต็มที่นะครับ มันมีความร้อนอยู่รีดได้แต่พอมันแข็งแล้วมันก็คือแข็งมันก็ออกเกรียมเลยครับมันจะแข็งเลย มันจะแตกเลยเพราะฉะนั้นต้องรีบรีดให้บาง ในขณะที่น้ำตาล ยังร้อนอยู่นะครับ เมื่อความร้อนคลายตัว น้ำมันก็ระเหยออกไปนะครับแล้วมันก็แห้งเป็นแผ่นเลยนะครับเป็นแผ่นก็ตัดอย่างนี้นะฮะแล้วก็มาใส่กล่อง นะครับก็แบ่งขนาดให้พอเหมาะกับการใส่กล่อง นะครับเราอยู่กันที่ ตลาดน้ำอยุธยานะครับมาดู อยุธยามาดูถั่วกระจก มาดูช้างก็ได้นะครับช้างนี่ชอบกินอ้อย คนอยุธยาครับเวลาทำเมนูอาหารก็มักจะปรุงกับน้ำตาลธรรมชาติเนี่ยนะจากอ้อย นะครับเราก็จะได้น้ำตาลธรรมชาติที่บอกว่าเป็นพืชความหวานที่ต้องอนุรักษ์กันไว้นะครับย้ำว่าต้องเป็นน้ำตาลธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนตัด นะเพื่อการตัดนั้นให้บรรลุล่วงด้วยความตรงนะครับก็ใช้เหมือนกับไม้บรรทัดนะครับ เอามาวางไว้เพื่อที่จะมีดจะได้เดินตรงเหมือนกับทางรถไฟอโยธยา เรียบร้อยนะฮะแล้วก็แบ่งเหมือนคันนาแล้วครับนะฮะตัดเป็นแนวยาวแล้วก็ตัดเป็นแนวขวางหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบรรจุกล่องได้สะดวก เป็นที่มาของถั่วกระจกนะครับตลาดน้ำอโยธยา ตอนนี้ การมานะครับ บางเส้นทางก็อาจจะไม่สะดวกเพราะกำลังทำสะพานอยู่ แต่ก็สามารถเดินทางมาได้นะครับเราเบี่ยงไปทางสถานีรถไฟ นะฮะ <coughs> มาถึงบริเวณ ท่าน้ำแม่น้ำป่าสักเข้าทางหน้าสถานีรถไฟก็อ้อมมา ครับเสร็จแล้ว หลังจากนี้ก็มีพัดลมให้เรียบร้อยนะครับเป็นถั่วที่สำอาง หน่อยหนึ่ง เหนื่อยมากได้เหงื่อนะครับหลังจากเคี่ยวน้ำตาลใส่ถั่วเสร็จ ครับก็มาถึงขั้นตอนใส่งา ครับกรรมวิธีทำให้เห็นกันอย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะแป๊บเดียวแข็งแล้วพอเปิดพัดลมใส่เท่านั้นแล้วก็แข็งเลยสามีที่บ้านถ้าเปิดพัดลมใส่แล้วแข็งก็ดีเหมือนกันนะครับ <laughs> ฮะวันนี้พนักงานชิมไปแล้วหลายกล่องครับเป็นไงบ้างครับรสชาติ
อร่อยค่ะบางกรอบ
ถั่วกระจก
<laughs> อร่อย
กินแล้วไม่บาดลิ้น
<laughs> บางกรอบ
แต่ว่าบาดใจบาดใจเลยนะฮะหวานบาดใจกินแล้วไม่บาดลิ้นโอเค
<laughs> ใส่แจ๋วเลยค่ะ มีงาด้วย
ซื้อไปหลายกล่องครับ
เนี่ยบางเห็นเป็นกระจก
เนี่ย เห็นเป็นกระจกเลย
เพิ่งรู้ว่ากระจกคือบางบาง
อ๋อกระจกอยุธยาเป็นอย่างเงี้ยนะฮะกินได้ครับ
ใช่เห็นหน้า
โอเคเลย นะครับ นี่เลยนะฮะ เราจะจบลงด้วยความอร่อยที่ถั่วกระจกครับวันนี้ครับ
สวยนี่ไปด้วยพูด
4 นาทีกับ 17 นาทีครับ ขอบคุณมากครับ